ที่รู้จักครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
แล้วไม่เขาสั่งอันนี้ให้เหรอไอ้
อ๋อเขา
พี่
สั่งไปแล้วเดี๋ยวกำลังมานะครับ
สั่งแล้ว
เอามาแล้ว
แล้วก็อาหารที่แนะนำนะครับปลาหนึ่งวุ้นเส้นกับน้ำซีอิ๊วอร่อยมาก
ปลานึ่งวุ้นเส้น
ปลานึ่งวุ้น
ใช่
อันนี้ซัจรุ
แล้วก็มีปลากระพงนึ่งมะนาวด้วยอร่อยมาก
ปวาง
อร่อยมาก
ไหนซัจรุอัง
ก็เจอน้องคนไทยเอ้ยไม่น้องคนไทยหรอกน้องคนกัมพูชา
ทำไม มีกองเยอะจังอะมาจากบริษัทหรือเปล่า
เราทำ YouTube เราทำ YouTube
ไม่ใช่ค่ะเราทำ
อ๋อ YouTube
น้องเปิด YouTube ของพวกเราก็ได้นะ
อะไรนะ
YouTube ได้อยู่ YouTube ไหมเคยดูไหม
ยู
ดูอ่ะดูค่ะ
ไม่เป็นไรนี่สั่งอร่อยอยู่แล้ว
ก็
เอาหมูเล็กที่นี่
เนี่ย
แก
กด
หมู
ไม่ได้
ได้ป๊อปเซีย
อ๋อ
ที่ no eat
ป๊อป
อัน
หมูคืออะไรนะหมูย่างคืออะไรนะ
อันนี้ไม่ใช่หมูเนื้อ
อันนี้เนื้อแต่ว่าสั่งหมูอ่ะ
เขาไม่กินเนื้อเมื่อกี้สั่งหมูไปแล้วทำให้ผิด
เมื่อกี้สั่งซัจรุอังไปมันไม่ได้เลยเป็นเนื้อมา
เอานะก็ถ้าก็กำลังใส่ฉูก็บางกำลังใส่โอ้ย
ไม่เป็นไรแต่นี่ก็กินแต่นี่ก็กิน
พี่ทานเนื้อใช่ไหมครับเพราะว่าได้ยินว่าคนไทยบางคนเขาไม่ทานเนื้อ
นี่
ไม่ทานเนื้อค่ะ
นั่นไง
ก็เลยสั่งหมูอีกอันหนึ่ง
โอเคไหมเนี่ย
เอาหมูย่างมา
หมูย่างอ้อนก็กำลังใส่จุกมวยตีนะบ้านเหรอเฮ็ดบ้านเหรอ เออ กำลังเฮ็ด
กำลังเฮดโอ
เฮด อย่าลืมนะครับ
คุณ
YouTube ป๊อปเซียเที่ยวดู
ครับผมติดตามได้เลยครับ
จันทิมาทาวเวอร์ชาแนลค่ะ
นี่
จันทิมาทาวเวอร์ชาแนลค่ะ
เขามีรีสอร์ทอยู่ภาคใต้เขามีรีสอร์ทอยู่ภาคใต้
พอดีว่าพี่มีดีไหมครับ โอ้ไม่ได้ไปภาคใต้
มีปากกาไหมในจุดให้
เนื้อย่างอร่อยมากครับ
กันลืม
อันนี้จะเป็นเนื้อ
ไม่มีเฟซบุ๊กไหมคะ
มัน
Facebook หรือป๊อปเซียแต่ว่า
บอก
ไม่เหนียวมากนะกินจิ้มกับน้ำจิ้มแบบปลาร้านะฮะสุดยอดครับแล้วกินกับผักนะฮะ
ข้าวผัด มาแล้ว
อันนี้แนะนำนะฮะ
เฟซบุ๊กนะป๊อปเซียแต่เป็นแบบพิมพ์ไทยนะ
ถ้ามาที่กัมพูชา
อ๋อไทย
หรือว่าเขมรนะ ต้องกินตัวนี้เลย
พิมพ์ได้
ได้เหรอ
เขียนได้อ่านออกพิมพ์ด้วย
อ่ะก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวผมคลิปนี้ยาวนะฮะเดี๋ยว
ได้เพราะว่า
เบียร์
ก่อนจบคลิปนี้
แล้ว
SunitJo ชิมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่า
ป๊อปก็
มันจะน่ากินแค่ไหนนะเอาแบบนี้เลย
นะ
ปลา
แล้วก็เลข 7อ่ะ
ใช่
งู
ไม่ตีป่ะไม่ใช่
ไปตี
แบบนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะเอาร้านนี้ไปเอา
จิ้มกับน้ำจิ้มนี้ฮะน้ำจิ้มปลาร้า
น้ำแบบมาให้นะ
ได้ค่ะ
คือ แล้วแต่นะผสมแบบนี้ก็ได้นะฮะ
นะก็น้องเขาพูด
ดูครับ
ผู้ไทยได้นะ ข้าวผัดก็ผัดร่วนดีนะ
นี่ก็ผัดดูสวยมากนะพี่เล็ก นี่แต่จานเล็กเขา
เนี่ยบอกเขาว่าเอามีเดียมาจานกลาง
เนื้อย่างอร่อยมาก
เราขอพูด
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับ
อ่า เพื่อนๆครับดูครับ